คุยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็คุยทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเชียงใหม่อาจจะได้สักสี่แสนนะครับสี่แสนโดสนะครับก็ก็ต้องมาดูว่าในส่วนที่กลุ่มที่หนึ่งคือบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ ทาง ผู้สูงอายุและเจ็บโรคเรื้อรังนะครับในส่วนของเรานั้นนะครับอาจจะได้จัดสรรมาเบื้องต้นนะครับอาจจะเป็นแสนหรือสองแสนมันอยู่ที่ความพร้อมของเรานะครับถ้าเกิดว่าอย่างเชียงใหม่ได้มาสี่แสนสามารถฉีดได้ภายในสิบวันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าทางส่วนกลางนะครับทางรัฐบาลกลางก็น่าจะดำเนินการจัดสรรมาให้ที่ความพร้อมในการฉีดของพวกเรานะครับ
ก็พร้อมที่จะฉีดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้จังหวัดเชียงใหม่ ให้คนมาฉีดให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นแบงกิ้งเนี่ยทุกท่านถนัดอยู่แล้วดังนั้นผมว่ามันก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในความร่วมมือครั้งนี้ก็ผมหวังว่าจะทำให้เชียงใหม่เราเนี่ย ภาคเศรษฐกิจ
ครับทั้งห้าท่านนะครับที่ ได้ให้เกียรตินะครับเข้าสู่การแถลงข่าวนะครับไปนะครับทางสื่อมวลชนนะครับมีประเด็นหรือข้อตั้ง
อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ขอบคุณครับ
ระหว่างอบจกับภาคเอกชนทั้งเจ็ดองค์กรนะครับเบื้องต้นก็คือจะทำแอปพลิเคชันในการที่จะลงทะเบียนซึ่งการลงทะเบียนนะครับก็ถือว่าที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับที่มีหนังสือแจ้งมาทางผู้ว่า นะครับมีความมั่นใจครับตุลาคือเราจะต้องต้องเริ่มต้นตั้งแต่ในก่อน high high season นะครับ ซึ่งเป็นทางเดียวที่จะทำให้เชียงใหม่เรากลับมาครับ เรามีวัตถุประสงค์เป็นการร่วมมือระหว่าง อบจเชียงใหม่กับภาคเอกชนทั้งเจ็ดองค์กรนะครับในการที่จะ แถลง ในเรื่องการจัดระบบลงทะเบียนฉีดวัคซีน ซึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นเป็นในในส่วนที่สามคือส่วนที่หนึ่งก็เป็นโรคเรื้อรังเจ็ดเจ็ดโรคนะครับแล้วก็ส่วนของเรานี้นะครับเป็นเรื่องของภาคกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งเชียงใหม่นั้นเป็นจังหวัดที่ รายได้หลักมาจากการท่องเที่ยวแล้วก็เราก็จะขอทางรัฐบาลนะครับ ในในส่วนนี้ครับที่ก็มี สมาชิกนะครับของภาคเอกชนประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น รายเบียนกับทางอบจในครั้งนี้นะครับแล้วหลังจากที่มีการ ทางภาคเอกชนทั้งเจ็ดองค์กรนะครับก็ไปจะไปประสานเกี่ยวกับสถานที่นะครับในการฉีดวัคซีนเช่นห้างเมย่าห้างเซ็นทรัลเฟสนะครับหรือว่าตามตามโรงเรียนต่างๆนะครับสถานที่ต่างๆรวมทั้งจะ ดำเนินการประสานโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนครับอย่างเช่น โรงพยาบาลราชเวชนะครับหรือว่าทางศรีพัฒน์หรือหรือโรงพยาบาลเอกชนต่างๆนะครับหาบุคลากรทางการแพทย์เพื่อจะดำเนินการ ฉีด